สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยกับคุณครูแอนวันนี้นะคะ เราจะทบทวนสระที่เราเรียนกันมาในสัปดาห์นี้ หลังจากนั้นเราจะไปทำแบบฝึกหัด คุณครูได้อธิบายวิธีการทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทบทวนสระกันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ เรามาเริ่มทบทวนสระที่เรียนกันในสัปดาห์นี้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูสระกันเลยค่ะ สระอะ อ่านว่ากออะกะสระอิ กออิกิสระ อุ ออุอ่านว่าอุสระตัวต่อไปนะคะก็คือสระเอะเกะ สระต่อไปก็คือสระแอะกอแอะแกะเมื่อสักครู่เราทบทวนสระแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ ไปฟังคำอธิบายวิธีการทำแบบฝึกหัด ไปเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
คำสั่ง ประสมพยัญชนะกับสระ แล้วเขียนและอ่านสะกดคำ
สระที่ให้นักเรียนนำมาผสมเป็นคำนะคะ เป็นสระที่เรากำลังเรียนกันอยู่ในสัปดาห์นี้ และดูมาแล้ว3คลิปนะคะ นักเรียนจำสระได้หรือเปล่า ให้นักเรียนนำพยัญชนะที่กำหนดไปให้ในแต่ละข้อผสมกับสระเขียนคำอ่านนะคะ ตัวอย่างนะคะในช่องที่1ให้ตัวลอลิงมา ช่องที่2ให้สระเอะมา ช่องที่3ให้นำตัวลอลิงและสระเอะมาเขียนผสมคำได้คำว่าเละนั่นเอง ช่องที่4ให้เขียนสะกดคำก็จะได้คำว่าลอเอะเละ ตัวอย่างที่2ให้พยัญชนะเป็นตัวพอพาน ช่องที่2คือสระแอะ ช่องที่3ให้นำมาเขียนเป็นคำได้คำว่าแพะ ช่องที่4ให้นำคำว่าแพะที่เขียนเมื่อกี้นี้นะคะ มาเขียนสะกดคำก็จะได้คำว่าพอ แอะ แพะ นักเรียนทำให้ครบทุกข้อนะคะทำงานให้สะอาดสวยงามด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด พยายามเขียนให้อ่านง่ายที่สุด ถ้านักเรียนเขียนผิดให้ใช้ยางลบ ลบให้สะอาดก่อน แล้วก็เขียนใหม่ วันนี้นะคะเด็กๆได้ทบทวนสระที่เราเรียนกันภายในสัปดาห์นี้ แล้วเราก็ดูกันมาหลายๆคลิปแล้ว แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้คุณครูไปก่อน สวัสดีค่ะ